สวัสดีค่ะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คลิปนี้เป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงเดือนตุลาคม พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อน ชาวสิงห์นะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม หรือ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ช่องของเราจะดูได้ทั้งศาสตร์ตะวันตกและศาสตร์ไทย นะคะ เริ่มต้นนะคะขอพูดถึงพลังงานหลักของพวกคุณในช่วงของตุลาคมก่อน ไพ่ที่ได้ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งดาบ <coughs> หนึ่งดาบนะคะมันเป็นเรื่องราวของการเริ่มริเริ่ม เริ่มต้นนะคะเน้นในเรื่องของตรรกะความคิดเหตุผล ความคิดสร้างสรรค์การตัดสินใจ การติดต่อการสื่อสาร การเคลียร์ นะคะการเข้าใจบางสิ่งบางอย่างแบบชัดเจน นะคะรู้มุมมองรู้หลักการรู้เหตุผล รู้ทางออกทางแก้ เป็นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้อ่ะ ได้สามารถแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังอยู่รอดและปลอดภัยและยังไปได้อยู่ อีกหนึ่งในหนึ่งนัยยะมันเป็นเรื่องของความเด็ดเดี่ยว นะคะมันเป็นเรื่องของความเด็ดเดี่ยว ซึ่งกำลังเหมือนกับบอกตัวเองอะนะคะฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องมุ่งมั่น นะคะฉันต้องพยายามมากกว่านี้ นะคะ เอาล่ะทีนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงของเดือนตุลาคม มีทั้งหนึ่งดาบสองดาบสองดาบที่นี้คุณเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะคือคนคนหนึ่งในภาพไพ่ซึ่งจริงๆอาจจะแทนด้วยตัวคุณทั้งคู่ก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ถูกอีกาสองตัวนะคะกำลังก่อกวนอยู่แน่นอนนะคะในสภาวะแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยนะคะ อาจจะ รู้สึกว่าคิดอะไรไม่ตก นะคะรู้สึกว่านะคะไม่สามารถหาทางแก้ไขอะไรใดๆได้ ตาก็ถูกปิดเห็นไหมคะเสียงก็รบกวนโหวกเวกโวยวาย พูดง่ายๆคือเป็นลักษณะถูกกวนประสาทอะ <laughs> นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาวะด้านนอกหรือผู้ที่มีอิทธิพลต่อพวกคุณ นะคะแต่จริงๆในแง่ของไพ่เนี่ยจะต้องพูดถึงในเรื่องของการยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณจะรอชะลอการตัดสินใจหรือรอจังหวะ ให้มันแบบชัดเจนนะคะ ให้มันรู้สึกว่าอ่ะเรามั่นใจมากกว่านี้เราค่อยขับเคลื่อนหรือทำบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่ควรจะทำมากที่สุด ที่ถูกต้องที่สุด <coughs> พื้นฐานของไพ่สองดาบในที่นี้นะคะ ที่คุณไม่กล้าตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นหนึ่งมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะไม่มั่นใจในคนรักไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ นะคะหรือไม่มั่นใจในเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อมใดๆที่เกิดขึ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ มันอาจจะดูไม่เข้าข้างตัวคุณอาจจะดูแบบ นะคะสับสนนะคะไม่รู้จะไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นนั่งนิ่งๆนะคะใจเย็นๆมีสติ นะคะสติมาปัญญาเกิด แล้วคุณจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะคะได้อย่างชัดเจนและดีเยี่ยม ต่อมามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความคิดเช่นกันไพ่ Hanged Man Hanged Man ในที่นี้คุณเห็นไหมนะคะมีคนคนหนึ่งนะคะอ่า ห้อยตัวลงมา เอามือแตะน้ำผิวน้ำ มีแสงอะนะคะกระจายขึ้นมาตรงนี้ นะคะ แล้วก็ผืนน้ำด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งนัยยะของไพ่ใบนี้นะคะสำหรับสำรับนี้นะคือการที่คุณเห็นตัวเองอีกมุมมองหนึ่ง นะคะห้อยหัวลงแล้วดูตัวเองกับอ่า แสงสะท้อนจากผิวน้ำ ในที่นี้ตัวคุณ เล่นกับมันสักหน่อยนะคะด้วยการ อ่า เอามือนะคะแกว่งลงบนผิวน้ำ แน่นอนเงาของคุณหรือภาพของคุณจะเปลี่ยนไป นะคะเปรียบเทียบในในเรื่องของความคิดความอ่านมุมมอง ก็เหมือนกัน บางทีการชะลอ นะคะในเรื่องของความคิดการตัดสินใจอะไรในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันทำให้คุณน่ะนะคะได้ เห็นมุมมองบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดฝันมาตั้งแต่แรกเริ่ม เฮ้ยจริงๆมันได้จริงหรือมันอาจจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความคิดประมาณนี้หรือแนวนี้ นะคะ อ่า ต่อมาสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ราชาถือไม้ ราชาถือไม้ <coughs> ขอโทษนะคะยังไออยู่เลยเนี่ย ราชาถือไม้คือคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีพลังงานหรือมี passion นะคะที่จะสามารถผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปได้อยู่ พูดง่ายๆพวกคุณทั้งคู่นะคะยังอยากรู้สึกอยากไปในความสัมพันธ์นี้นะ นะคะไม่ว่าจะมีเหตุหรือสาเหตุต้นสายปลายเหตุอะไรก็ตาม นะคะไม่ว่าจะแก้ได้แก้ไม่ได้ในช่วงนี้ คุณอยากผลักดันอะให้มันเดินหน้า อย่าเอาแต่นิ่ง นะคะ หรือในอีกทางหนึ่งนะคะการนิ่งไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้ การนิ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่แก้ไขปัญหา แต่ลึกๆแล้วคุณเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะปรับเปลี่ยนมุมมอง นะคะเพื่ออะไร เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวนะคะคือการ ได้คุยได้เคลียร์ ได้เอาได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่รอดและไปได้ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนรักของชาวสิงห์ เป็นยังไงคิดยังไงในช่วงของเดือนตุลาคม ต้องพูดถึง ลัคนาราศีนะคะที่เห็นค่อนข้างชัดเจนคือ คนรักของชาวสิงห์อาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีตุลหรือมังกรก็ได้ นะคะมีความเป็นธาตุดินสูงนะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะไพ่ธาตุไฟมันขึ้นสองใบ คิงกับควีนมาพบนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์สูงด้วยว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟด้วยกัน เมษสิงห์ธนู นะคะทีนี้มาดูกันในเรื่องของตัวอักษร นะคะมาดูชื่อของคนรักของชาวสิงห์ นะคะชื่อจริงชื่อเล่นเขาขึ้นต้นด้วยอะไรบ้าง นะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะกับตัวไพ่นะคะไหนๆก็ทำมาแล้ว <laughs> ก็อยากใช้บ้าง ตัว A ตัว L เออโทษทีค่ะเป็นตัว T ตัว Y H แล้วสุดท้ายเป็นตัว C นะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขา คนรักของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์หรือพลังงานอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ ใบแรกได้เป็นไพ่ Justice Justice อ่า Justice นะคะเป็นไพ่ที่ บ่งบอกหรือ นะคะเกี่ยวข้องกับการกระทำเป็นสัดส่วนใหญ่ นะคะจริงๆมันก็มีเรื่องของตรรกะและความคิดด้วยนะคะนั่นก็คือก่อนหน้านี้นะคะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ซึ่งทำงานอย่างหนัก นะคะในความสัมพันธ์ แล้ว นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เท่าเทียมกัน แต่ทีนี้เมื่อไพ่มันประกบคู่กับพลังงานหลักซึ่งเป็นไพ่หนึ่งดาบ นั่นก็หมายความว่าในช่วงของตุลาคม นะคะ คนรักของชาวสิงห์จะไม่มานั่งคิดละ ว่าใครทำมากกว่ากันใครให้มากกว่ากันใครรู้สึกมากกว่ากัน แต่มันเป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอย่าง อย่างแบบตั้งอกตั้งใจและเด็ดขาด ไม่รอแล้วนะให้คุณเริ่ม นะคะไม่ว่าใครจะผิดก็ตาม มันถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องลงมือทำ มันจะเป็นในทิศทางนั้นนะคะอ่ะทีนี้ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Devil Devil เองอะนะคะมันเป็นไพ่อะไรที่อาจจะเป็นพลังงานแบบ toxic นิดนึงนะมันเป็นปัญหาคาราคาซังเป็นรักซ้อนรักสามเศร้ามันเป็นปัญหาที่แบบเป็นปมกันมาแบบเนิ่นนาน นะคะแต่ทีนี้ คนรักของชาวสิงห์ถ้าไพ่ได้ขนาดนี้นั่นหมายความว่านะคะสิ่งที่คุณคิดจะลงมือปฏิบัติ จะเลือกที่จะทำหลังจากนิ่งกันมานาน นะคะหลังจากที่ความสัมพันธ์มันนิ่งมันไม่วิ่งมันไม่เดินมันไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาไม่เคลียร์ ตัวคุณมองแล้วแหละว่าอ่ะค่อยเป็นค่อยไป นะคะลงแรงอาจจะมากนิดนึงจะใส่ความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม คุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะไม่ได้ผลในทันทีหรือปุบปับ นะคะ คุณเหมือนกับคุณทำใจมาในในระดับหนึ่งอะนะคะว่าปัญหานี้มันจะต้องยาวมันต้องแบบ มันต้องถูกลากออกไป อีกหนึ่งนัยยะของไพ่มันคือเรื่องของการที่ไม่ได้รับความร่วมมือจากอีกฝ่ายนั่นเองนะคะเพราะว่าตัวไพ่คุณเห็นเดวิลไหม เขายื่นมือนะคะแววตาหน้าตาค่อนข้างชัดเจน เป็นเป็นลักษณะเหมือนการร้องขอ ขอมานานแล้วนะขอความร่วมมือได้ไหมขอเคลียร์ได้ไหมขอพูดได้ไหมนะคะขอทำข้อตกลงกันได้ไหมนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบในที่นี้หมอมองนะนะคะเมื่อเจอกับไพ่หนึ่งดาบ จะมองเป็นลักษณะของการที่วิธีการทำหรือวิธีการเดินเรื่องการแก้ไขปัญหาอะไรใดๆก็ตามของคนรักของชาวสิงห์คุณอาจจะไม่วิธีการตรงคุณอาจใช้วิธีการอ้อมๆนะคะประจันตัวประชิดตัวอาจจะไม่ได้ผลนะคะอาจจะถูกเลี่ยงอาจจะถูกหมางเมินหรืออาจจะถูกปฏิเสธตั้งแต่ทีแรกเพราะฉะนั้นคุณอาจต้องใช้ชั้นเชิงมากหน่อยในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะคะคุณมากับชั้นเชิงเชิงคุณมากับแผนการนะคะที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนนิดนึงแต่แผนการอะไรก็ตามหมอบอกเลยนะเจ็ดดาบมันคือเรื่องของการที่ชาวสิงห์เขาก็อ่านคุณออกตั้งแต่แรกเขารู้นะคะว่าคุณกำลังทำอะไรคิดอะไรต้องการอะไรอ่ะนะคะมาดูชาวสิงห์กันนิดนึงไพ่ที่ได้ใบแรกก็เป็นราชินีถือไม้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงอะเป็นคนรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรยังไงนะคะแล้วยิ่งมาเจอกับไพ่หนึ่งดาบนั่นหมายความว่าคุณเด็ดขาดมากๆกับสิ่งที่คุณเป็นคุณมีความมั่นใจในตัวเองแล้วคุณยึดยึดในความมั่นใจของของของตัวคุณนั้นอะเอาไว้แบบอยู่สูงสุดจนบางทีคุณอาจจะลืมมองนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะมีมุมมองมีความคิดดีๆนะคะมีวิธีการแก้ไขปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะบางทีหมอต้องบอกอาจจะต้องลดความเป็นตัวเองลงนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะอ่ะทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาโอเคเจ็ดไม้เท้าพอเข้าใจแล้วทำไมคิดว่าความสัมพันธ์นี้ถึงต้องค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขค่อนข้างยากนะคะอาจจะต้องใช้ชั้นเชิงนิดหนึ่งเนื่องจากจะมีการบล็อกกันมีการไม่ยอมคุยไม่ไม่ยอมเปิดอกนะคะไม่ยอมแบบเปิดใจกับความสัมพันธ์หรือวิธีการแก้ไขปัญหานะคะชาวสิงห์คุณอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะคะเชื่อในสิ่งที่คุณคิดเชื่อในสิ่งที่คุณเลือกเชื่อในสิ่งที่คุณกระทำ นะคะจนไม่ได้เปิดใจ ให้กับคนอื่นเลยแม้กระทั่งคนคนนั้นคือคนรักของคุณ แล้วมุมมองอะไรก็ตาม นะคะที่อาจจะถูกหยิบยื่นให้อาจจะเป็นมุมมองที่อาจจะดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าพวกคุณเกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักสามเศร้าแล้วชาวสิงห์คุณคือคนที่ถูกกระทำหรือเป็นมือหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ นะคะไพ่มันจะออกมาในทิศทางคือการยังไม่พร้อมที่จะคุย คุณอาจจะมองแค่ว่าเราไม่ผิด เราไม่ใช่คนผิด อย่ายึดติดอยู่แค่เรื่องว่าถูกผิดนะคะเอาแค่คุณรักเขาอยู่ไหมคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม นะคะเอาหลักการตรงนี้เป็นตัวตั้ง ลดลงนิดนึง นะคะในเรื่องของความถูกผิดถูกต้องแล้วก็เคลียร์คุยกัน สุดท้ายนะคะไพ่หกเหรียญโอเคอ่ะเห็นไหมแบ่งปันแชร์กันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมมองความคิด ความอ่าน นะคะลดลงบ้างแชร์กันบ้างให้กันบ้างคุยกันบ้างแลกเปลี่ยนกันบ้างอย่าเอาแต่ปิดกั้นอย่าเอาแต่นะคะ เอาตัวเองเป็นหลักอะนะคะอ่ะทีนี้มาดู ทีนี้นะคะหมอจะเน้นในเรื่องของมือที่หนึ่งมือที่สามและคนกลางว่าพวกคุณรู้สึกต่อกันยังไง เชื่อว่าถ้าคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน เพราะฉะนั้นคุณจัดวางพลังงานของคุณและจัดวางพลังงานของบุคคลที่เหลือ นะคะด้วยตัวของคุณเอง เริ่มต้นจากคนกลาง คนกลางคุณรู้สึกยังไงกับมือที่หนึ่ง สามเหรียญ Wheel of Fortune แปดไม้โอเคอะจริงๆพลังงานมันสลับตำแหน่งกันได้ในเรื่องของการบล็อก หมอขออนุญาตอ่านสองมุมมุมแรกนะคะถ้ามือที่หนึ่งคุณคือคนที่บล็อก นะคะเป็นคนที่ปิดกั้นคนกลาง คนกลางเขาจะบอกว่าคุยกันได้ไหม อยากคุยมากอยากเคลียร์มากอึดอัด รู้สึกอึดอัดที่สุดถึงที่สุด นะคะขอแก้ตัวได้ไหมขอโทษได้ไหมขอแบบได้มีโอกาสได้ขอโทษอะอารมณ์เขาจะประมาณนี้หรือขอมีโอกาสที่แบบจะได้แบบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่ามันควรจะไปทิศทางไหนในความสัมพันธ์นี้ หรือการที่คุณนิ่งเงียบหรือการที่คุณบล็อกไปเนี่ย เพราะว่าคุณโกรธแล้วคุณจะไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการคำพูดอะไรใดๆที่มันชัดเจน นะคะตามหน้าไพ่ นะคะที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หายอึดอัด แต่ในกรณีกลับกันถ้า ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่บล็อกนั่นหมายความว่าเขาไม่พร้อมที่จะคุย เขาไม่พร้อมที่จะเคลียร์ เขาไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะไรใดๆทั้งสิ้น หนึ่งนะคะ อาจจะรู้สึก หลงไหลบุคคลที่สามค่อนข้างหนัก จนไม่รับฟังอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง จะเป็นคำแนะนำที่ถูกที่สุดในชีวิตของเขาก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องราวที่มาจากคนที่หวังดีที่สุด ก็ตามนะคะ ต่อมามาดูมือที่หนึ่งล่ะ หนึ่ง ขอโทษนะคะ เป็นเด็กถือถ้วย แล้วก็จะเป็นราชาถือเหรียญ ห้าถ้วย มือที่หนึ่งคุณผิดหวังค่อนข้างชัดเจนมาก คุณต้องการการปลอบประโลม คุณต้องการกำลังใจ ต้องการเหตุผลนะคะ จากคนกลางว่าทำไม ทำไม ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ไม่ได้รักกันแล้วใช่ไหม นะคะ คุณแค่ คุณคิดแค่สิ่งเดียว คุณคิดแค่เหตุผลในเรื่องของความรู้สึก อาจจะไม่ได้มองลงลึกอะไรมากมายมากกว่านั้น สิ่งที่คุณต้องการจะทราบ จะรู้ จะเคลียร์ จะคุย จะเป็นเหตุผลแค่เรื่องเรื่องเดียว ยังรักกันอยู่ไหม หรือไม่ได้รักกันแล้วเหรอ เห็นไหมคะ จากหน้าไพ่เด็กถือถ้วย ปลาที่กำลังกระโจนกระโดดออกจากถ้วย แล้วเด็กอะนะคะ ซึ่งเป็นเงือกเนี่ยนะคะ เขาจะมีความสามารถในการรับปลาหรือไม่ จะพยายามแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่มือที่หนึ่งต้องการจะทราบนะคะ ว่าคนกลางคุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้หลุดมือไหม หรือคุณจะพยายามต่อ ถ้าคนกลางคุณบล็อกเขาอยู่ เขาต้องการแค่เลิกหรือไม่เลิก อยู่ไม่อยู่ ต้องการแค่นี้ แต่ถ้าเขาบล็อกนั่นหมายความว่าเขาไม่พร้อม เพราะว่าเขากลัวว่าคำตอบที่จะได้มันจะเป็นการบอกเลิก บอกว่าไม่ได้รักแล้ว มันเป็นลักษณะของการที่ยังบอกว่าไม่พร้อมที่จะได้ยินเรื่องราวที่เจ็บปวดผิดหวังนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่สาม ไพ่ใบแรกเป็นชาริออต สี่ถ้วย โอเค ดี เอ็ม เอส เข้าใจละนะคะ ภาพไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าคนกลางคุณค่อนข้างหลง หลงมือที่สามค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ ด้วยความที่ มือที่สามเป็นคนที่ดูดี ดูสวย ดูดี แต่งตัวดี แต่งตัวเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายดูดีอะ ภูมิฐานนะคะ มีความน่าเชื่อถือ แต่ทีนี้มันเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอก มันเป็นแค่มุมมุมนึงที่คุณดูแล้วคุณหลงไหลเขาให้ใจเขาไปให้ความรู้สึกเขาด้วยด้วยลักษณะอ่าภาพลักษณ์แค่ภายนอกเท่านั้น นะคะพอได้รู้จักกันจริงๆคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าอ่ะ มันไม่ใช่ไม่ใช่ในลักษณะไหนหนึ่ง นิสัยใจคอจริงๆอาจจะไม่ได้เข้ากับคุณเลย นะคะเป็นคนที่คุยกันยากเป็นคุยที่ไม่คลิกเป็นคนที่อาจจะไม่คลิกกันเลย ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่หรือมุมมองอีกหนึ่งนัยยะนะ นะคะด้วยความที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆของบุคคลที่สาม นะคะมีคนเข้าหาเสมอๆ เพราะฉะนั้นคนกลางคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังสนุก อยู่กับการที่ได้ควบคุมหรือพยายาม อย่างหนักนะคะที่จะ รักษาบุคคลที่สามเอาไว้จนลืมบุคคลที่หนึ่ง บางคนอาจจะบล็อกไปที่บอกนะคะไม่คุยยังไม่พร้อมคุย นะคะให้เวลาให้ความสนใจกับบุคคลที่สาม อย่างเดียวหรือถ้าตัวคุณ นะคะคือคนที่ถูกบล็อกจากมือที่หนึ่ง ไพ่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นั่นหมายความว่า นะคะคุณอาจจะได้บทเรียนหรือได้การเรียนรู้ เหนื่อยแล้วแหละเหนื่อยที่จะวิ่งตามใครสักคนหนึ่งซึ่งสมบูรณ์พร้อมมากเกินไป มีเสน่ห์มากเกินไป มีตัวเลือกมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นแค่ตัวเลือกของเขา ยอมทุกสิ่งทุกอย่างจนบางทีลืมความเป็นตัวของคุณเอง นะคะมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงคุณรู้คุณถึงจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิม อ่ะทีนี้มาดูกันแล้วมือที่สามรู้สึกยังไงกับคนกลาง เก้าถ้วยค่อนข้างชัดเจน สี่เหรียญอีกต่างหาก โอเคราชินีถือดาบ บุคคลที่สามเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงว่ารวยอ่าอาจจะรวยสวยหล่อ นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เห็นคนกลางเป็นแค่ตัวเลือกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งอะในความสัมพันธ์ในชีวิตของเธอถึงของเขา เขาสนุกในการปั่นหัวคนกลาง นะคะอาจจะสนุกซะด้วยซ้ำกับการที่เอามาแทรกหรือแย่งใครคนหนึ่ง นะคะออกจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้ว แต่ บุคคลที่สามจะไม่ให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอะไรใดๆกับคนกลางไปมากกว่าตัวเลือกตัวเล่นตัวหนึ่งในความสัมพันธ์หรือในชีวิตของเขาเท่านั้น พูดง่ายๆนะคะเป็นคนที่เปิดใจยาก รักใครยาก ถ้าเป็นเจ้าชายนะคะก็เย็นแบบหิมะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงแบบเย็นชาไปเลย ไม่มีหัวใจนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนั้น หรือเธอจะมองว่าเธอหรือเขาคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ชาย เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบมาก แล้วเขารอใครบางคนนะคะที่น่าจะคู่ควรกับเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้หมอคิดว่าเขามาแค่เล่นๆ ทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนรักของคุณ แนวโน้มจะเป็นทิศทางใด ถ้ามีการเคลียร์มีการคุยกันเกิดขึ้นนะคะ หมอเชื่อว่าจะมีการคุยนะ แต่ทีนี้มาเจาะลึกกันนิดนึงว่าถ้าได้คุยได้เคลียร์ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นทิศทางไหน ขอใบเดียวนะ สิบถ้วย เติมเต็ม ฟ้าหลังฝน ง่ายๆนะคะ ชัดเจน เคลียร์แล้วจะดีนะคะ โล่ง โปร่ง สบาย ความรู้สึกอึดอัดอะไรใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มันจะถูกยก ถูกวาง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าได้ชะลออะไรใดๆทั้งสิ้น หันหน้าเข้าคุยคุยกันซะ มาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ